สวัสดีครับ สลาเต๋ครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ มาอู้กันเรื่อง ท้ายปืนยิงป่านะครับ ชุดปืนยิงป่าชุดรางนะครับ ก็หลายๆท่านตักถามมานะครับว่าใครได้ ปืนยิงป่านะครับ หลังจากที่เอา ปืน ชุดสองสองไปยิงแล้วมันเป็นการได้ลงงมได้ลงน้ำนะครับ ก็ใครได้ปืน ยิงป่าที่พร้อมยิงนะครับ ก็ทำให้หลายรูปทรงนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นก็ทำก็งานท้ายไป แล้วก็มีคนให้ได้ที่พร้อมยิงสำเร็จพร้อมยิงนะครับ ก็ทำ หลายแบบนะครับ ทรง กำคอนะครับ ก็ ทำเพียวบางกระชับกระทัดรัดนะครับ ตามที่ว่า ชุดรางนะครับชุดรางก็ สั่งรางค่ายดังๆมานะครับ ก็มีทั้งรางกลม แล้วก็ ราง X นะครับ ไม้ที่ทำก็ ไม้ สนนอก ไม้สักไม้ประดู่ ไม้แดงนะครับไม้สาทร ไม้ชิงชันนะครับก็ ค่อนข้างจะรูปทรงค่อนข้างจะทำออกไปในแนวของปืน จริงปืนซีแซดนะครับรอใครที่สนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับ สั่งงานนะครับ แอดไลน์มานะครับ ที เอ วาย หนึ่งแปดสี่หนึ่งหกนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้ครับศูนย์ แปด แปด สอง ห้า หนึ่ง หก แปด เก้า หกนะครับ นึกถึงงานท้ายไม้นึกถึงสลาเต๋เชียงใหม่นะครับ ก็ ทำงานท้ายหลากหลายนะครับงานท้าย ซี แซด บาโน เอ็ม หนึ่ง บาโน เอ็ม สอง นะครับ สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นะครับแล้วก็ลูกซองก็จะเป็น เลมิงตันแปดเจ็ดศูนย์นะครับ ครับ สนใจสั่งงานนะครับ แอดไลน์นะครับ ที เอ วาย หนึ่งแปดสี่หนึ่งหก นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า หนึ่ง หก แปด เก้า หก นะครับ ใครที่โทรมาแล้วสลาบ่ได้ฮับนะครับ จะโทรกลับนะครับเพราะว่าเวลาทำงานกับ เครื่องมือช่างไม้นะครับเสียงมันดังนะครับมักไม่ได้ยินเสียงที่โทรเข้ามาเนาะก็จะโทรกลับทุกสายนะครับ เบอร์ไหนที่ไม่ได้รับนะครับ สนใจนะครับ สั่งมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องงานสล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ